ครับผม
ห้ามอัดไปลงนะทุกคนอย่าเพิ่งอัดไปลง
อย่าเพิ่งอัดไปลงนะครับผมขอร้องนี่ <laughs> ตายแล้ว747คนในนี้นะครับ
ห้ามอัดไปลงนะอย่าเห็นในแท็กนะ
ทำเหมือนไม่ได้ยินนะครับผม เราไม่เป็นไรผมทุกคนไปดูรอดู stage Kazz Magazine พรุ่งนี้นะครับผม Kazz Award ใช่ นะครับผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันสำหรับแบบ Kazz นะครับผม น้อยไปเวลามันมีน้อยไป ไม่พอให้ใช้ สนใจให้เธอ ภูมิแพ้ดีขึ้นยังครับ ก็ประมาณนึงครับทุกคน ไปทำหน้ามาไปกดสิวมาทุกคนดูเป็นรอยเลย อย่าลืมพักผ่อนเยอะๆครับผมครับขอบคุณครับโอ้ยมีคนส่งไอติมให้ด้วย ไอติมกับหัวใจนะครับผม hand heart นะครับผม วันนี้ร้อนไหม ไม่ร้อนนะผมห้องข้างหลังก็คือตื่นเต้นมากวันนี้ได้เจอกับเพื่อนๆในวงการ T-Pop มากหน้าหลายตาไม่ว่าจะเป็น Proxy Lit Entertainment คือแบบมาหมดเลยแล้วก็มี Seven Star มาด้วยนะครับผม ทานข้าวเรียบร้อยแล้วครับทานข้าวเรียบร้อยแล้วครับผม โอเคก็ Hi โอเค
ครับ
เฮ้ย รองเท้าคู่ตายแล้ว เขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าเราอยู่ที่ไหนนี่ไลฟ์อยู่เนี่ย ไลฟ์ได้ปะได้ปะ Hi สวัสดีครับนี่
เอาเหรอครับ
โอ้ยรองเท้าคู่ เอาว่ะ Hi
เข้ามาทางไหน TikTok TikTok TikTok
TikTok ไลฟ์ TikTok อยู่
สอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอันยอง
เจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย
เจอกันด้วยนัดหมาย
เจอกันช่วงเช้าแล้วเจอกันช่วงเย็น
วันนี้เราก็เจอกันไปหลายรอบแล้ว
ไม่ได้ดูเลยว่าจะ
และพรุ่งนี้ยังไงออฟเพียวโรนพรุ่งนี้ยังไง
พรุ่งนี้เราต้องเจอกัน
และวันที่23อีก
รู้เลยว่าอยู่ที่ไหน <laughs> รู้เลยว่าอยู่ที่ไหนตายแล้ว นี่เราอยู่LAZ1ท่ามกลาง ATLAS นะครับผม
สวัสดีครับภูมิลาครับ
Atlas One ครับ
ATLAS1
เดี๋ยวประเด็นคืออะไรรู้ป่ะคือห้องนี้เย็นกว่าห้องน้ำมนต์เยอะ
จริงเหรอ
อันนี้มาคนเดียว
เยอะ
เดี๋ยว4 ทุ่ม
ข้างบนคือร้อนมาก
มา4 ทุ่มมา4 ทุ่มอ๋อมาถึง
คือซ้อมเสร็จแล้ว
ใช่
โอเคผมไปแล้วดีกว่าบ๊ายบายทุกคนแค่นี้แหละ
บ๊าย
บายบายบายเราดูเสาร์นี้ซูเปอร์แมตช์
เจอกันครับ
ซูเปอร์แมตช์เจอกัน
กลับก่อน Atlas เจอ LAZ1
ใช่เจอกันนะบ๊ายบาย
ไม่ใช่
อ๋อ